สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทุกๆช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ปรึกษาทุกปัญหาของชีวิตในเชิงลึกนะคะ ถ้าท่านใดอยากที่จะ ปรึกษาเปิดไพ่ส่วนตัวก็แอดไลน์ทักแชทด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน มาดูว่าสัญญาณของเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเร็วมากๆเลยนะคะ วันเวลาผ่านไป อย่างรวดเร็วนะคะ เวลาที่เรารออะไร ตั้งใจรอเนี่ยมันนานเหลือเกินนะคะ แต่ถ้าเรารอแบบมีคุณค่ารอแบบมีกิจกรรมมีความสุขนะคะ มีไลฟ์สไตล์มันจะไปเร็วมากๆเลยนะคะ วันเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลย ถึงเราจะทำอะไรไม่ทำอะไร เวลาก็เดินล่วงเลยไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆเวลา ทุกๆนาทีของทุกๆคนมีคุณค่ามีความหมายมากๆเลยนะคะ สัญญาณของวันนี้เป็นสัญญาณในความรู้สึกของคุณค่า คุณค่าย้ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ว่าทุกคนมีคุณค่าเป็นทรัพย์สินอัน เปรียบหาไม่ได้แล้วนะคะ ในชีวิตนี้คุณค่าในตัวเราทุกอย่างนะคะ เพื่อแล้วก็จะได้เหมือนเป็น ผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะ ในตัวตนของตัวเองด้วยเช่นกัน มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนในคลิปนี้วิดีโอนี้สัญญาณใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือ Future Vision หมายเลขห้านะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงในวิสัยทัศน์ของเรื่องของอนาคต วิสัยทัศน์ในอนาคตของคุณอยู่ที่สายตาของคุณอยู่ที่ดวงตาของคุณอยู่ที่ จิตวิญญาณของคุณอยู่ที่ทัศนคติความคิดไอเดียอยู่ที่ร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายจิตใจ สุขภาพร่างกาย เงินความรักแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ที่กำลังผสมผสาน แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้คุณเป็น เป็นคนที่เริ่มสตาร์ทถึงการ เอ่อเกี่ยวกับความแข็งแกร่งภายในตัวเอง ความสวยงามภายในตัวเอง การ connect ในสิ่งที่คุณรอนะคะ ในในใน moment ปัจจุบันนี้นั่นคือสะท้อนถึง ถึงความเป็นตัวตนของคุณในปัจจุบันนะคะ เวอร์ชันของคุณในปัจจุบัน ว่าตอนนี้คุณคุณกำลังมองตัวเอง ในอนาคตรูปแบบใดนะคะ เป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นนั่นคือคุณมองเข้าไปในตัวเองนะคะ มองเข้าไปในตัวเองสำคัญมากๆ มองเข้าไปในข้างในของคุณในความฝันในไอเดียของคุณในดวงตาของคุณภายในหัวใจและจิตวิญญาณของคุณ คุณจะสะท้อนถึงอนาคตที่คุณอยากที่จะเป็น อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จ อยากที่จะเป็นแบบนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่จุดนี้ ทำแบบนี้ มันคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะมันคือการได้เรียนรู้ตัวเอง การได้พัฒนาตัวเอง การได้เห็นวิวัฒนาการตัวเองในทุกๆวันนะคะ สำคัญมากๆว่าวันนี้เราทำอะไร แล้วอนาคตจะ จะ จะเปลี่ยนไปยังไง ถ้าวันนี้เราไม่กลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง หรือว่าการมองเข้าไปภายในตัวเอง ทุกคนกลับมาที่จะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง เรา เรา เราจะตามหาความฝันตัวเองไม่เจอ เราจะ เราจะไม่รู้ว่า ว่า ว่าเราต้องการอะไรในช่วงวัย ช่วง ช่วงวัยนี้นะ ช่วงวัย สามสิบ เนี่ยเป็นการค้นหาตัวตนของตัวเอง ว่าคุณชอบอะไร คุณต้องการที่จะเป็นไปทางไหนของชีวิตเริ่มตามหาความมั่นคงแล้วนะคะ หลายช่วงชีวิตก็จะเริ่มตามหาความมั่นคง ตามหาความมั่งคั่ง ตามหาสิ่งที่ ที่คุณรอนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่ายังไม่ได้ตามหาหรือว่ายังไม่ถึงเวลา แต่เมื่อถึงเวลานั้นมันอาจจะเหมือน อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ กระตุ้นให้เราได้เอะใจให้เราได้คิดให้เราได้ทบทวนสถานการณ์ที่กดดันสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เวลานี้ก็ได้เช่นกัน คุณกำลังเป็นคนที่เริ่มสตาร์ทถึงเหมือนคุณกลับไปสู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง และทำสิ่งนั้นให้มันฉลาดกว่า smart กว่านะคะ work smart กว่า อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันทำให้เรา stronger นะ strong มากขึ้น แล้วก็ more beautiful สวยงามมากๆ แล้วก็ connect กับสิ่งที่คุณรอคอย connect กับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ บางท่านอาจจะ รู้สึกว่าเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้วด้วยวิสัยทัศน์นะคะของตัวเอง แล้วก็ในอนาคตของวิสัยทัศน์คุณที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ผ่านมาเป็นอดีตที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้มันเป็นมันมันเป็นบางสิ่งที่เอามา match กับตัวเราเองนะคะ match กับตอนนี้ในเวลานี้ แล้วก็เปลี่ยน บางอย่างในอนาคตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น หมายเลข สิบแปด ยังคงขึ้นอยู่นะคะ Infinity นะคะ บางอย่างความทุ่มเท บางสิ่งคุณอาจจะเกิดมาเพื่อบุคคลรอบข้างนะคะ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ support เป็นแสงสว่าง เป็นความงดงาม เป็นความสง่างามให้กับตัวตนของคุณ คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างภายในลึกๆที่อยากที่จะทำ อยากที่จะเริ่ม อยากที่จะต่อยอด อยากที่นำไปสู่สิ่งนั้น เชื่อว่าสิ่งที่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่ใช่ timing ของชีวิตกำลังบอกให้คุณได้เดินหน้าไปสู่ทิศทางที่คุณที่คุณมี ที่คุณต้องการอยากที่จะให้มันเป็นแบบนั้นด้วยการ advance ของคุณนะคะ ความท้าทาย challenge ของคุณ ตอนนี้นะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ยังไม่ได้คิดอะไร ยังไม่มี plan อะไรแบบนั้น แต่เมื่ออนาคตอีก สาม ปี ห้า ปี ใครจะรู้ว่าคุณอาจจะมีไอเดียในการขยับขยายเติบโตนะคะ ในงานในธุรกิจการเดินทางการโยกย้ายสิ่งนั้นก็ได้เช่นกัน เพราะว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันเกิดขึ้น ได้เสมอเลยนะคะ เรื่องของอนาคต เพราะว่าความฝันของคุณ ความรู้สึกของคุณสำคัญมาก ตอบโจทย์ทุกอย่างในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยดวงตาสายตาของคุณด้วย power ที่อยู่ในมือของคุณนั่นเองไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ขอพลังงานในวันนี้ค่ะ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง การก้าวไปก้าวมองไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ การพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เหมือนกับว่า Two of Swords Ace of Earth Abundance Opportunity Confusion หาหนทางของคุณให้เจอ Transformation คุณกำลังเปลี่ยนแปลง คุณกำลังอยู่หนทางระหว่างการตัดสินใจ หรือว่าการเริ่มที่จะเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของตัวเอง ด้วยการหาโอกาส การมองหาโอกาส การสร้างโอกาสนั้น หรือการคว้าโอกาสนั้นให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าความ abundance ความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณในตอนนี้แล้วก็เวลานี้ด้วย สิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเรามีพลังงานบวก ถ้าเราเราต้องรู้สึกว่าเรามีความสุข เราต้องรู้สึกว่าเราได้รับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้รับ แต่เราสามารถที่จะปรับอารมณ์ ความรู้สึกของของความเครียด ความกังวล ความไม่สบายใจนะคะ ในสิ่งนั้นนะนำสิ่งนั้นนะไปสู่ในการในกิจกรรมที่ทำให้เราหลั่งสารโดพามีนนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง เพราะว่าชีวิตคุณกำลังเปลี่ยน transformation การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางของการเติบโต การรอคอยจังหวะ timing ในการเปลี่ยนแปลง และกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คือบางท่านอาจจะเปลี่ยนแล้วนะคะ บางท่านอาจจะมีสัญญาณเปลี่ยนแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนเกิดขึ้น คุณอาจจะลังเลอะไรอยู่ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เป็นตัวของตัวเองในวันนี้ตอนนี้ เพราะคุณเท่านั้น เพราะคุณเท่านั้นที่เป็นผู้เลือก เป็นผู้ก้าวออกไป เป็นผู้ตัดสินใจว่าคุณจะ คุณจะทำสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สดใสมากๆ สัญญาณของ Earth Sign นะคะ ด้วยวัยเด็กนะคะ วัย วัยสดใส วัย วัยน่ารักของคุณในสมัยนั้นทุกคนมีวัยเด็ก วัยสดใสที่มีความฝัน มีเป้าหมาย มันเป็นโอกาสมากๆเลยที่จะทำในหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อเราเติบโตมากขึ้นนะคะ อายุเพิ่มขึ้นยิ่งมีความกังวล ยิ่งมีความแบบลังเลว่าฉันจะทำดีไหม ฉันจะอายุมากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มองย้อนกลับไปภายในเด็กของคุณอย่างที่แบบข้างในของเราอะเรายังรู้สึกว่าเป็นเด็กแล้วมีความสดใสใช่ไหมคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ แต่ว่าอะไรบางอย่างที่เป็นขีดจำกัดของเราลองปลดล็อกสิ่งนั้นดูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะ แล้วเมื่อปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้ว ถ้ามันยังไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จรอจังหวะ timing นะคะ ดี วาย รอจังหวะ ดี วาย นิดหนึ่งนะคะ ช่วง perfect timing เพราะเมื่อเกิดในสิ่งสิ่งนั้นขึ้น คุณจะรู้สึกว่าเปลี่ยนอนาคตของคุณจริงๆ planning นะคะ partnering progress นะคะ เชื่อ trust ใน process นะคะ ในชีวิต เชื่อในอนาคตที่ดีกว่าอยู่ในมือของคุณ ที่คุณจะได้ไขว่คว้าในสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลัง plan ที่คุณรอ plan ที่คุณมี อะไรที่คุณวางแผนไว้อยู่ที่มือของคุณนะคะ คุณกำลังเป็นนักล่าฝันนะคะแห่งความสำเร็จ คุณกำลังโยกย้ายไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นความรัก หุ้นส่วนชีวิตคู่ชีวิต สิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ขยับขยายเติบโตในธุรกิจหน้าที่การงาน ก็กำลังมีให้คุณได้ท้าทายเหมือนกัน แต่เป็นสิ่งใหม่ๆ แปดดาบ Free will confusion บางอย่างที่จะต้อง บางสิ่งเราอาจจะรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายกับตัวเอง บางสิ่งเราอาจจะรู้สึกว่าโอกาสมันมีเยอะมากเลย มันมีหลายช่องทางมากๆในช่วงนี้ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอย ออนไลน์ ต่างๆนานามากมาย มีโอกาสเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นมาได้ยังไง เรารู้สึกว่าโอกาสมันเยอะไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจได้ ได้ยังไงนะคะ ดึงสติกลับมาเป็นตัวของตัวคุณเอง ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบและคุณมีความฝันในตัวเอง ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในใจ โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องทำ โฟกัสในเส้นทางตรงของคุณ อะไรที่รู้สึกว่าคุณเอะใจนะคะ สัญชาตญาณของคุณพาไปเอะใจเรื่องของอะไร ลองทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง แปดไม้เท้านะคะ แล้วสิ่งนั้นมันจะเกิดเรื่องราวของความรวดเร็ว การเติบโต การขยับขยายนะคะ เอ่อ บางอย่างที่มันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ หลายทิศทางนะคะ อุปสรรคนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบหยุดเพื่อที่จะทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเอง หยุดเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เพื่อเติบโตในทิศทางใหม่ของชีวิต มันคือพลังงานของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะ เป็นช่วงเวลาแห่งการแบบบางทีเราเราเริ่ม บางทีเราวางแผนละ แต่เราก็ต้อง control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองด้วยนะคะ ให้มีเป้าหมายอย่างชัดเจน ให้มีเป้าหมายอย่างมีความมั่นใจมากๆ และนี่คือข่าวดีที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อช่วงจังหวะนั้นมาถึงอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เวลาระยะเวลาอาจจะแบบโอ้โห บางท่านแบบ สอง ปีนะคะ ภายในปี สอง ปีค้นหาตัวเองเจอนะคะ ก่อนวัย สามสิบสอง อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงการค้นหาตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่าทำสิ่งนั้นไปสักปี สอง ปี รู้สึกว่ามันแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เจอข่าวดี เจอ เจอโอกาสการขยับขยายการเติบโตในธุรกิจในงานเล็กๆ ใน job เล็กๆ หรือว่าใน job เล็กกลายเป็น job ใหญ่เกิดขึ้นนะคะ อะไรแบบนี้มันมีบางสิ่งที่ ที่เซอร์ไพรส์ไม่คาดคิดรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่ดี connection ที่ดี สิ่งใหม่ๆที่ดีที่เกิดขึ้นในอนาคตมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โลกทั้งใบรอให้คุณตามหาโอกาสให้คุณได้คว้าได้คุณได้ให้คุณได้ท้าทายในสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเติบโตสร้างองค์กรสร้างบริษัทนะคะ ประสบความสำเร็จในทิศทางของเอ่อสิ่งใหม่ๆของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ ช็อกเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นสองใบเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ที่มันอาจจะเกิดความจริงบางอย่างเกิดขึ้น เกิดอะไรบางสิ่งเกิดขึ้นที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ control energy ไว้ เพราะสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่เปลี่ยน มันเปลี่ยนไปทางที่ดีกว่า ขอให้คุณเชื่อแบบนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณกำลัง stuck อยู่ในเรื่องของอะไร มันกำลังทำให้เราได้คิดทบทวน แล้วก็ก้าวต่อไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะ ในอนาคตมีมีโอกาส มีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่รอคุณอยู่นะคะ แบบข่าวดีดีกว่าเมื่อก่อน ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจงมั่นใจนะคะในตัวในตัวเองนะคะ มั่นใจในความฝันของคุณ คุณมีโอกาสนะคะ บางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะทำโอกาสที่หนึ่ง อาจจะทำโอกาสที่สอง ตามมาก็ได้เช่นกัน มันมีหลายอย่างมากๆที่แบบ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในทิศทางของตัวเองอย่างท้าทายมากๆนะคะ การเดินทาง The Emperor นะคะ Leadership การเดินทาง การโยกย้ายเด่นชัดมากๆนะ กับตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต การเดินทางต่างประเทศ การทำธุรกิจ การทำอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นเจ้าคนนายคน ยกระดับความสำเร็จของคุณไปสู่การเติบโตอย่างที่บอกว่า เอ่อ ได้ ได้ทำในสิ่งที่ฝันและตั้งใจนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นกิจการธุรกิจนะคะ เป็นการ ทำไร่ทำสวน ทำสวน อ่า ทำสวนกาแฟ หรือทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นความสมัยใหม่นะ เชื่อว่า วิสัยทัศน์ของคุณอย่างที่บอกนะคะ ในเรื่องของอนาคตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโลกมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเชื่อว่า สาม ปี ห้า ปี หรืออะไรบางอย่างที่ ที่ ที่มากกว่านั้นนะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้คุณได้คว้าโอกาสนั้นสร้างความสำเร็จ สร้าง โลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับความโชคดีมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่า รู้สึกตอนแรกเลยวันตอนที่เปิดคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นพลังงานวันนี้วันวันที่ ยี่สิบสี่ นะ พลังงานของ Divine Masculine ที่ ที่คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นความรักความผูกพันนะคะ ของใครคนไกลที่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ จะได้พบเจอกับใครที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพลังงานของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณจริงๆนะคะ มาจากที่ไกลมาแบบสุดขอบฟ้าไกลเลยทีเดียวนะคะ มีเสน่ห์ friendly มากๆ The World นะคะ เห็นภาพ The World ตั้งแต่ตั้งแต่ Ace of Fire เกิดขึ้นแล้วว่าเหมือนคุณกำลังมีโลกโลกของตัวเอง โลกความอุดมสมบูรณ์ โลกแห่งการเติบโต โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกแห่งความมั่งคั่งจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงระดับชีวิตของคุณไปสู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าคุณกำลังเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณเอง คุณกำลังได้ออกเดินทางไปสู่สิ่งใหม่มากๆ คุณอาจจะมีเครื่องมือบางอย่างที่มาช่วยคุณในในการไกด์คุณ เช่นอาจจะเป็น เอ ไอ บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้แบบ จะได้แบบทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น การทำงานออนไลน์ หรือว่าการได้เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าการไปสู่ในทิศทางของสิ่งที่ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นโลกแห่งความสุขของคุณ มันคือความสุขสนานของคุณ มันคือความความสุขความชอบ ความตื่นเต้น ความประทับใจนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นที่คุณจะจะได้ไปสู่ในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เป็นอิสรภาพมากๆเลย ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณกำลังมีชีวิตที่อิสระ อิสรภาพนะคะ อันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อิสรภาพของชีวิตสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของคุณในอนาคตนะคะ ณ ปัจจุบันนี้แหละเป็นยังไงนะคะ และสิ่งนั้นมันจะสร้างอิสรภาพของคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความท้าทายของชีวิตใหม่ๆ มากๆเลยนะ เช่นเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะแบบ อนาคตมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อนาคตอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ ในสไตล์เก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันคือวิสัยทัศน์ของคุณในอนาคตที่คุณจะมีดีไซน์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น ดีไซน์แบบนี้ตั้งร้านตรงนี้อะไรแบบนี้มุมนี้มันคือมันคือวิสัยทัศน์ของคุณหรือว่าการจะปรับเปลี่ยนหรือพลิกแพลงกับกาแฟร้านกาแฟที่มันเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งเป็นเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งเนี่ยมันก็คือวิสัยทัศน์ของคุณนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และทำให้ความแตกต่างหรือว่าความเป็นความเป็นคุณนะคะทำได้ให้เห็นอะไรบางอย่างของความชัดเจนมากขึ้นมันอาจจะเป็นความเพ้อฝันที่เรามีความฝันภายในใจแต่มันเกิดขึ้นได้ถ้า Seven of Fire ถ้าคุณลงมือทำถ้าคุณปกป้องความฝันของตัวคุณเองแล้วก็มองออกไปยังอนาคตสู่ความอุดมสมบูรณ์ด้วยความอดทนจริงๆนะคะคุณค่าของชีวิตของคุณกว่าจะเก็บทุเรียนได้นะคะต่อปีต่อปีเนาะกว่าที่จะเก็บทุเรียนมาขายก็ต้องใช้ความอดทนกับการดูแลใส่ใจในสิ่งที่นั้นเหมือนกันเชื่อว่าคุณคือคุณคุณอาจจะเป็นนักลงทุนนะคะในด้านอสังหานักลงทุนในด้านธุรกิจหรือว่าในด้านอื่นๆก็ได้เช่นกันเชื่อว่านี่คือสัญญาณของความอดทนการลงทุนวิสัยทัศน์การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาแค่แค่แบบอะไรที่ที่ที่มันมันแป๊บเดียวอะค่ะแต่ว่ามันเกิดจากการลงทุนไม่ว่าการลงทุนในอสังหาการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้กับการลงทุนและกลายเป็นความมั่งคั่งกลายเป็นจักรพรรดิกลายเป็นอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะโอ้โหนี่ไงคะนี่ไงคะสิ่งที่พูดไปนะคะเพราะคุณคือ Queen of Earth King of Earth นะคะผู้ซึ่งกำลังมีฐานะนะคะมีฐานะมีงานมีเงินมีความสำเร็จมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และสุขสบายด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงการเติบโตด้วยการเก็บเล็กผสมน้อยความอดทนอดใจรอนะคะสิ่งที่คุณคู่ควรและนี่คือ สวยงามมากๆนะคะทุกคนเห็นไหมคะ King of Earth จริงๆนะคะ King and Queen of Earth นะคะ เพราะว่าประตูแห่งเวลา ประตูแห่งความ ถูกต้อง ประตูแห่งการรอคอยที่ใช่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณกำลังได้รับสายจากสิ่งสิ่งนั้นอยู่ของความโรแมนติกของความรัก ความโรแมนติกของชีวิต แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ คุณคือนักลงทุนของชีวิต คุณกำลังลงทุนกับสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง ให้เกิดความแข็งแรง ให้เกิดสุขภาพดีแข็งแรงเกิดขึ้น เพื่อที่จะได้ทำงาน หาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บหอมรอมริบในอนาคตข้างหน้า ในบั้นปลายชีวิตหรือว่าในเวอร์ชันของคุณที่อายุเติบโตมากขึ้นเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆนี่คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สิน อสังหา ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือความรักคนรักคู่รักที่มาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การยกระดับการพัฒนาระหว่างคนทั้งสองคน คุณกำลังเจอใครที่เป็น Divine Masculine Divine Feminine ที่ทำให้คุณและเขาได้ได้เป็นคู่ชีวิตและคู่แท้กัน เติบโตไปสู่จน โอ้โห ทุกคนคือสวยงามมากๆ ชีวิตคุณกำลังสุขสบายนะคะ สุขสบายที่แบบทำวันนี้ตอนนี้นะนะคะ ไม่ใช่แบบนั่งอยู่ๆ โอ้ ความสุขสบายฉันไม่มา เลย แน่นอนนั่งเฉยๆไม่มีความสุขสบายนั้นเกิดขึ้น มันสุขสบายใจจริงๆวันนี้ แต่อนาคตมันจะมันจะยังไงนะคะ อนาคตมีอะไรสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น เงินเฟ้อเอย เศรษฐกิจเอย โลกมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่มีรถไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าเมื่อก่อนก็มีแค่น้ำมันใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันพัฒนาเติบโตไป เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของการพัฒนาการเติบโตของคุณไปสู่ พลังงานของความเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นธรรมชาติ และ Earth Sign ที่ยังคงอยู่กับคุณ นั่นคือความเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เรียบง่าย ที่เรียบง่าย ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ไปสู่ความมั่งคั่งจริง อย่างที่บอกว่าคุณกำลังตามหาความมั่นคงในชีวิตอยู่ในช่วงวัยนี้นะคะ พอ สี่สิบ บวกปุ๊บ อาจจะตามหาความมั่งคั่งละ มั่งคั่งในชีวิตที่สุขภาพ การเงิน การงาน ความรัก แล้วก็จิตวิญญาณบางอย่างที่ที่ได้บอกกับทุกๆคนไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ เงินนะคะ เงินงานความรักความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งจริงๆ สวยงามมากๆเลยนะ คุณคุณกำลังเติบโตแบบมีคุณค่า ทุกคนกำลังเติบโตแบบ มีคุณค่า มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ สวยงามมากๆ แบบ แบบในชีวิตที่มี successful จริงๆนะคะ กับ กับไพ่ในวันนี้และก็ตอนนี้ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ แฮปปี้มากนะ แฮปปี้กับทุกๆคนมากเลยกับสิ่งที่ที่ไพ่อยากจะบอกทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน แล้วก็ใส่ใจ สุขภาพด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า นอกจากจะ hard work แล้วต้อง Work smart good plans แล้วก็ hard work นะคะ เราถึงจะต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเครียดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ความเครียดทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่าย ระบบข้างในแปรปรวนไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับหรือว่าการเครียดสะสมมานานๆ แล้วเรารู้สึกว่าเรา เรา เราไม่รู้ว่าเราเครียดนะคะ บางทีเราอาจจะหลอกตัวเองว่าเรามีความสุข นะคะ ความสุขอาการไปทำไป เอ่อการไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย การไม่ได้ใส่ใจ กับตัวเองเลย หรือว่าการไม่มีเวลาให้กับตัวเองแบบเงียบๆนิ่งๆคนเดียว ทำกิจกรรมคนเดียว ไป ไปเที่ยวคนเดียว หรือว่าอะไรบางอย่างแบบนี้ มันไม่ใช่ความสุขอย่างแท้จริงนะคะ เมื่อไหร่ที่เราออกไป เอ่อ อยู่กับเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนมันคือความสนุกสนาน ความเหนื่อยอีกแบบนึง ความสุขอีกแบบนึงนะคะ แต่มันคือชั่วคราวจริงๆ แต่พอเราได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอยู่กับตัวเองจริงๆนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริง เวลาของคุณมีค่า มันคือความสุขข้างในอย่างแท้จริงจริง คุณอาจจะได้มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองที่ลึกมากขึ้น นะคะ ได้เข้าสู่การ ค้นหาตัวเองแบบเร็วมากขึ้น หรือว่าชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ ใครที่เป็น introvert ใครที่เป็น ใครที่แบบ เป็นคนที่ introvert มากๆนะคะ นั่นคือ ดีมากนะ คุณอาจจะค้นหาตัวเองเร็วมากขึ้น หรือใครที่ เอ่อ แต่ว่า introvert ก็ต้องดูว่า introvert แบบ แบบไหนนะคะ introvert แบบ เอ่อ ค้นหาตัวเองจริงจัง หรือว่าเรากำลังใช้ความ introvert ของเราไปสู่สิ่งอื่นๆในตัวเราเอง ที่เรายังไม่ได้ค้นหาตัวเองเช่นกันนะคะ ความเป็นตัวของตัวเอง โลกส่วนตัวของคุณดีมากนะคะ ใครที่มีโลกส่วนตัวของตัวเอง ใครเป็น ใครที่เป็นคนที่ introvert นะคะ มัน มันเป็นบางอย่างที่คุณได้คุยกับตัวเองแล้วเรียนรู้กับตัวเอง และทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตและประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะ ทำให้คุณได้ตกผลึกในความคิดไอเดีย แล้วก็เป้าหมายของชีวิต วิสัยทัศน์ของคุณได้อย่างชัดเจนมากๆเลย สวยงามมากๆค่ะทุกคน สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ